สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่ สี่ศูนย์สี่ นะครับ มีพระสวยๆ ยี่สิบสอง รายการมานำเสนอนะครับ ยี่สิบ รายการแรกก็องค์ละ สองร้อย บาท ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับรายการพิเศษนะครับ ยี่สิบเอ็ด กับ ยี่สิบสอง เดี๋ยวเรามาฟังกันท้ายคลิปนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับนี่เลย แอดไลน์เบอร์โทรนะครับ ปึ้งเข้าไปไลน์ชื่อหมูนะครับ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก ห้า สอง สาม หก หนึ่ง เบอร์ไลน์และเบอร์ส่วนตัวเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ ใครที่เช่าพระผมไปแล้วผมส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลน์โทรหาผมได้ตลอดเวลาเลยนะ ผมไม่เคยปิดเครื่องนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ ประชาสัมพันธ์อีกทีนะครับ พี่กิตติศักดิ์ชื่นชมนะครับ อยู่นครปฐมนะครับ ที่ปิดพระฟรีได้ฟรีไปเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ผมจ่ายหน้าซองไม่ครบ ตอนนี้ผมตามหาอยู่นะครับ ผมขอให้ถ้าเกิดใครรู้จักให้ติดต่อผมด้วยนะ ผมก็ยังส่งฟรีให้เหมือนเดิมนะครับ ผมจะใช้ <coughs> เรียกแบบนี้จนถึงวันที่ สิบสี่ นะครับ ครบหนึ่งเดือนนะ เกรงใจ เอฟ ซี เขาทุกคนด้วยนะ นี่นะครับ รายการที่หนึ่งของ อี พี ที่ สี่ศูนย์สี่ เป็นพระวัดเกตนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ นี่ นี่นะครับ รายการที่หนึ่งนะ รายการที่สอง ก็เป็นพระวัดเกตนะครับ เนื้อหาเก่าๆเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ รายการที่สามก็เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับ รายการที่สี่ก็เป็นพระสมเด็จวัดเกตนะครับ แต่นี้มีแหว่งมุมนะครับ บุ่มนี้นะ สองฝั่งเลยนะครับ นี่ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ รายการที่สี่นะครับ นี่ รายการที่ห้า เป็นพระหลวงพ่อปานนะครับ ทรงหนุมานหาเป็นดาวเป็นเดือนนะครับ สภาพผ่านการใช้นะ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกเลยนะครับ เลี่ยมแบบโบราณโบราณมานะครับ ในรายการที่ห้านะครับ รายการที่หก เป็นพระหล่อโบราณนะครับ ถ้าพิมพ์นี้ผมจำไม่ผิดนะครับ เป็นหลวงพ่อสุด วัดหนองหวายพระทางใต้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยนะ ผม ผมดูเองหาเองขายเองนะครับ ไม่ได้ถามใครเลย องค์ที่เจ็ด เป็นพระปิดตานะครับหล่อโลหะทองเหลืองไม่ทราบที่นะครับอย่างนี้ผมไม่ทราบที่นะ ถ้าไหนผมทราบผมบอกนะถ้าผิดก็อย่าว่ากันนะ เพราะผมไม่ได้ถามใครเลยรายการที่แปด เป็นพระนางนะครับ นางกำแพงนะครับเป็นเนื้อชินนะครับอันนี้เป็นเนื้อชินนะ แต่ผิวออกแดงๆเหมือนดินเลยนะครับแต่ไม่ใช่นะครับเป็นเนื้อชินนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับ รายการที่เก้า เป็นพระซุ้มกอนะครับ พิมพ์ใหญ่ไม่มีกระหนกข้างนะครับเนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับ มีรักน้ำเกลี้ยงบางๆนะนี่นะครับ รายการที่เก้านะครับ รายการที่สิบ เป็นพระคงนะครับพระคงลำพูนนะครับ โพอาจจะไม่ค่อยติดนะครับแต่ได้เป็นเนื้อดำนะครับ เนื้อดำนะครับนี่เป็นรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระปากน้ำนะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกพลาสติกเขาจะแบนลงไปติดองค์พระแล้วนั่นเนี่ย แต่เป็นปากน้ำรุ่นหกนะครับ ถ้าข้างหลังเขียนพระไตรปิฎกก็จะเป็นรุ่นหกนะครับ เป็นพระปากน้ำรุ่นหกนะครับ รายการที่สิบสอง เป็นพระธรรมปรางนะครับเนื้อชินนะครับนี่ เป็นพระธรรมปรางเนื้อชินนะครับ รายการที่สิบสาม เป็นพระหล่อนะครับ เป็นหล่อโบราณนะครับทรงนี้ต้องเป็นสายนครปฐมนะครับ หล่อโบราณสายพระปฐมเจดีย์นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ รายการที่สิบสี่ เป็นพระนางเนื้อดินนะครับ เลี่ยมพลาสติกวินเทจมาเลยนะเก่าเลยนะครับหลังยันแบบนี้ หนีไม่ออกเลยนะครับหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามนะครับนี่ ประสบการณ์นี้ไม่ต้องกลัวนะนี่ ถ้าทำมาหากินนี้ไม่มีอดนะครับนี่ หลวงพ่อกวยนะครับ รายการที่สิบห้า เป็นพระเนื้อดินนะครับชินราชใบเสมาเนื้อดินนะครับนี่ เป็นเนื้อดินเผานะครับ รายการที่สิบหก ก็เป็นพระเนื้อดินนะครับ มีลงทองบางๆนะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินแต่เป็นเนื้อดินนะครับมีกระเทาะมุมนิดนึงนะครับ มีทองปิดบางๆนะครับนี่ เป็นเนื้อดินเผานะครับแปลกดีนะครับรายการที่สิบหก รายการที่สิบเจ็ด เรียกพิมพ์ไม่ถูกนะแต่รู้ว่าเป็นสายนครปฐมนะครับเป็นพระหล่อโบราณนะครับ พิมพ์ชะลูดหรืออะไรสักอย่างนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบแปด เป็นพระหลวงพ่อโสธรนะครับสภาพผ่านการใช้นะ สองหน้านะครับ เป็นพิมพ์สามเหลี่ยมสองหน้านะครับ วงแหวนสองด้านนะครับไม่ทราบปีนะครับรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบเก้าเป็นพระขุนแผนหลวงพ่อทาบนะครับ วัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับ ได้มาบ่อยนะครับอันนี้ก็ได้มาค้นเจอก็เอามาไลฟ์นะครับอันนี้มีหน้ามีตาเลยนะครับรายการที่สิบเก้านะ รายการที่ยี่สิบ อันนี้ก็เป็นเนื้อผงขาวนะครับเป็นหลวงพ่อทาบวัดกระบอกขึ้นพึ่งนะครับ ไม่ได้ทาสีผึ้งนะอันนี้ไม่ได้ลงสีผึ้งนะครับเป็นเนื้อขาวนะครับ ครบยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับส่วนนี้เป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ด แกะจากเขี้ยวนะครับ เป็นพนมมือนะครับ ผมดูว่าเหมือนงั่งเหมือนเหมือนเป๋อนะครับเรียกไม่ถูก คืออะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยแต่เขารัดมาอย่างนี้เลยนะอันนี้ผมเอาที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับเพราะมีผมแบบนี้ต้อง ต้องเป็นเป๋อนะครับเนาะอ่าเป๋อนะครับนี่ เขามีจิมมี่อยู่ตรงนี้นะรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ แม่เป๋อนะครับแกะจากเขี้ยวนะครับสามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับส่วนรายการที่ยี่สิบสองเป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นพระบ้านกลางพายคู่ลงรักปิดทองนะครับนี่ มาเป็นคู่กันเลยนะครับ อันนี้ก็ที่สามร้อยบาทพร้อมค่าจัดส่งนะครับครบยี่สิบสองรายการนะครับช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีหลายท่านถามนะครับว่าพระไปเอามาจากไหน <coughs> ผมบอกตรงๆเลยนะครับผมก็ไปตามบ้านบ้าง ตามสนามพระบ้างตรงไหนที่มีพระที่ผมพอจะมา ไลฟ์ขายได้ผมก็มานะครับผมพูดความจริงทุกอย่างนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ไปเอามาจากบ้านอย่างเดียวหรอกเพราะว่า เขาไม่ได้เรียกทุกวันแต่ก็เข้าไป บ่อยอยู่เหมือนกันครับ ได้มาก็เหมามาแล้วก็มาคัดมันเลือกมาไลฟ์เอานี่แหละครับ แล้วก็ดูเองขายเอง ไม่เคยถามใครครับไม่เคยแห่ไม่เคยอะไรนะครับ ที่มาของพระก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ